ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามารีวิวรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับได้เป็นสีแดงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครที่หาอยู่นะฮะบอกเลยว่าด่วนเลยนะครับมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับสีนี้นะครับหายากมากๆนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้เสนอขายอยู่ในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและไมล์นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับรถคันนี้สวยมากเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับประวัติศูนย์ตลอดตรวจสอบได้นะครับทะเบียนนะครับ ห้ากไก่ชช้าง สี่สามแปดแปด นะครับสำหรับคันนี้ นะครับสำหรับส่วนของคันนี้นะครับจะเป็นโฉมนะครับก่อนเปลี่ยนโฉม Minor Change ณปัจจุบันนะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมแบบหนึ่งเส้นนะครับตกแต่งด้วยโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับดีไซน์สวยงามนะครับสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับได้เป็นสีแดงสดๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับเป็นชุดโคมไฟเดิมแท้เช่นเดียวกันนะครับชุดโคมไฟใสนะครับไม่ขุ่นไม่หมองไม่มัวนะฮะ ในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้เป็นแม็กนะครับเดิมแท้จากโรงงานสี่รูขอบสิบห้านะครับแม็กสวยมากนะครับแล้วก็ยางได้เป็นยางมิชลินด้วยนะครับปีใหม่เลยนะฮะปีใหม่เลยนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด เลยนะครับเป็นยางปลายปีนะครับรหัสยาง หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับสำหรับยางคันนี้นะตัวดอกยางนะครับก็ยังมีขนอยู่เลยนะฮะก็เป็นยางใหม่ๆเลยนะครับดอกยางพร้อมใช้งานอีกปีสองปีสบายๆเลยนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัดต่อกับสีทำเครื่องอย่างแน่นอนนะครับทางเรารับประกัน นะครับสีแดงสวยๆนะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ติดฟิล์มให้แล้วนะครับรอบคันนะครับบานหน้า สี่สิบ นะครับด้านข้าง หกสิบ นะครับเสา เอ บี ซี นะครับคมชัดนะฮะเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นรถซิตี้คาร์ขนาดเล็กนะครับพร้อมใช้งานนะครับในตัวเมืองก็ดีนะครับต่างจังหวัดก็ใช้ได้นะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ Toyota Vios นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับอ่าก็ดีไซน์สวยงามนะครับเข้ากับทันสมัยนะครับก็เป็นโฉมที่ต้องบอกว่ายังไม่ตกยุคนะสำหรับโฉมนี้นะครับ ไฟท้ายเดิมเนี่ยจากโรงงานนะครับในส่วนของด้านในก็มีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งนะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับตัว E นะฮะด้านล่างก็มีในส่วนของไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งนะครับโลโก้สวยงามคิ้วฝากระโปรงนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามพร้อมไล่ฝ้านะฮะแล้วก็เสาอากาศนะครับสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ อ่ามาดูกันนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊ส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรวจสอบจากเล่มได้นะฮะเรามีเล่มครบทั้งสามหน้านะครับสิบอ่าหน้าแรกหน้าสิบหกหน้าสิบแปดครบถ้วนนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างนะครับก็ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับพร้อมใช้งานนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยของอ่าการชนหนักแน่นอนนะครับจุดเม็ดอาร์ตอยู่ครบชัดเจนนะครับเดิมแท้จากโรงงานทั้งโครงสร้างรถนะครับทั้งหมด นะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับสวยงามมากนะฮะสำหรับคันนี้นะไม่เคยติดแก๊ส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่เคยติดแก๊ส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับห้องเก็บของก็ถือว่าไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับโอเคเลยนะฮะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับเดิมแท้เช่นเดียวกันนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับของตัวน็อตนะครับรอยซีลเดิมนะครับสีฝากระโปรงเดิมนะครับรอยซีลเล็บจิกเข้าปกติมีแผงฉนวนกันความร้อนให้ครบถ้วนนะครับตัวน็อตด้านซ้ายด้านขวาเม็ดอาร์ตนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับ นะครับรอยเชื่อมนะครับจุดเม็ดอาร์ตนะครับโครงสร้างด้านหลังเดิมแท้ทั้งหมดนะครับสำหรับคันนี้ก็ใครสนใจนะฮะโทรหาผมได้เลยไอเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมินบุรีนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะฮะเข้ามาได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับไม่หยุดนะเปิดทุกวันเลยนะฮะวันอาทิตย์ก็เปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันนะครับว่าจะสวยเดิมแท้น่าใช้งานขนาดไหนนะครับผมสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วกันเนาะ อ่าสตาร์ททีเดียวติดนะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างสวยเสียงดีมากนะฮะ มาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับเป็นโทนสีดำล้วนนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับมีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะครับมือเปิดเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับแข็งแรงทนทานนะฮะ ด้านในนะครับก็มีระบบกันลื่นไถล วี เอส ซี ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยหนังสามก้านนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย โลนะฮะไมล์แท้นะครับตรวจสอบได้ประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคอนโซลเป็นสีดำล้วนนะครับ เครื่องเล่นวิทยุซีดีนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้ นะครับแอร์แอนะล็อกปรับมือนะครับแล้วก็ช่องชาร์จไฟหนึ่งช่องนะครับ เกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดหัวเกียร์เป็นหนังนะครับ Vios จะเป็นเกียร์แบบอ่าห้า speed นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เปลี่ยนเป็นห้า speed เรียบร้อยนะครับ เบาะผ้านะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีน้ำเงินนะครับสวยงามมากนะครับสภาพเบาะพร้อมใช้งานนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับรอยยับน้อยมากนะฮะรอยผุของตะเข็บไม่มีนะครับเป็นเบาะเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ ภายในนะฮะค่อนข้างกว้างนะครับนั่งสบายเบาะนิ่มมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับรับประกัน นะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันนะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีน้ำเงินนะครับ สภาพเบาะก็สวยๆแบบนี้เลยนะฮะเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะครับสำหรับสภาพเบาะนะรถสวยมากนะครับ หลังคาเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเจิมการขีดเขียนนะฮะมีไฟส่องแผนที่ให้ด้านหน้านะครับรถสวยเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้นะ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะฮะปี สองพันสิบหก นะครับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ผมขอเปิดแอร์เลยแล้วกันเนาะจะได้ฟังเสียง เครื่องยนต์ชัดๆเจนกันไปเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์ของคันนี้กันนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับรองรับน้ำมันสูงสุดถึง อี แปดห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ฝาเครื่องเป็นสีเทานะ สภาพเครื่องยนต์นะครับสะอาดนะครับ แห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งนะครับ สวยมากนะเราลองฟังเสียงเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับ นะนิ่งเงียบมากๆนะครับ รอยแต้มสีต่างๆ อยู่ครบชัดเจนแบตเตอรี่ใหม่ๆ พร้อมใช้งานนะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ มาดูโครงสร้างนะครับนะเบ้าโช้คต่างๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ตัวน็อตไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะ จุดเม็ดอาร์ตนะครับ ตัวน็อตคานด้านในนะครับ สวยมากนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมทั้งหมดนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับ บอกเลยว่ารถสวยมากนะครับ คัดคุณภาพเกรด A ให้ทุกคันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รับประกันนะครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถของบริษัทเพชรยนต์เรานะสติกเกอร์มอกต่างๆ อยู่ครบทุกจุดนะครับรถสวยๆฝากระโปรงเดิมๆนะฮะฝากระโปรงเดิมๆนะครับ แล้วก็มีแผงฉนวนกันความร้อนนะครับต่างๆนะครับ สวยมากสีเดิมแท้จากโรงงานทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่แนะนำเลยนะครับสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับปี สองพันสิบหก นะครับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจนะครับโทรหาผมไอเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ